ครับปฏิญญาป่าสักทอง ยุคสมัยของการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ได้สิ้นสุดลงแล้ว หยุดการพัฒนาจอมปลอม หยุดทำลายป่า หยุดทำร้ายชุมชน หยุดผลาญงบประมาณแผ่นดิน พวกเราชาวผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการเขื่อนยมบน ยมล่าง หรือเขื่อนแม่ยม หรือเขื่อนแก่งเสือเต้น ที่ถูกแปลงร่างออกเป็นสองเขื่อน ของอำเภอสองจังหวัดแพร่ ชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการเขื่อนแม่แจ่ม ในวงเล็บเขื่อนผาวิ่งจู อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการเขื่อนแม่ขานอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการเขื่อนโป่งอางอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ มาพร้อมกันในวันนี้เพื่อประกาศให้รู้ว่า เราไม่ยอมจำนนกับการพัฒนาจอมปลอม ที่ทำร้ายป่าทำลายชุมชนอีกต่อไป ปัจจุบันรัฐบาลไทยได้มีแผนงานในการสร้างเขื่อนอีกไม่น้อยกว่า ยี่สิบสอง เขื่อน ขณะที่ประเทศอเมริกาได้รื้อเขื่อน เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศ พวกเราไม่ยอมให้นักการเมืองโกงกินทำลายป่า ทำลายชุมชนอีกต่อไปแล้ว บทเรียนจากเขื่อนปากมูล บทเรียนจากโครงการโขงชีมูลในภาคอีสานได้ทำลายป่าทำลายชุมชน จนทุกวันนี้น้ำท่วมภาคอีสานรัฐบาล ไม่สำนึกอีกหรือ รัฐบาลที่ผ่านๆมาคิดแก้ไขปัญหาแบบเดิมๆสร้างเขื่อนแล้วทำไมน้ำท่วมมากหนักขึ้นแล้งหนักขึ้นไม่รู้จักกันบ้างเลยเหรอ พวกเราชาวบ้าน ผู้มีชะตากรรมเดียวกันขอเรียกร้องให้รัฐบาลเลิกคิดทำลายป่าหยุดทำลายชุมชนหยุดอ้างการพัฒนาจอมปลอมหันกลับมาเยียวยาพี่น้องผู้ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนที่ผ่านมาทั่วประเทศให้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาพี่น้องเราได้เสียสละเพื่อการพัฒนาจอมปลอมมามากแล้วอย่าได้ วงเล็บโง่หรือง่าวอีกต่อไป พวกเราชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการสร้างเขื่อนขอเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งโดยไม่ต้องสร้างเขื่อนขนาดใหญ่หันกลับมาใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านใช้องค์ความรู้ของบรรพบุรุษเราใช้แนวทางการจัดการชุมชนและแนวทางเลือกอื่นๆอีกมากมายพวกเรายืนยันที่จะคัดค้านโครงการพัฒนาจอมปลอมพวกเราร่วมมือกันหยุดยั้งการทำลายป่าหยุดยั้งทำลายชุมชนจนถึงที่สุด ด้วยจิตคารวะชาวบ้านผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการสร้างเขื่อน ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ดงสักงามป่าสักทองแก่งเสือเต้นใจกลางอุทยานแห่งชาติแม่ยมจังหวัดแพร่ ใช่ ใช่ ใช่